นะคะเรามาที่ร้านขายส่งขายปลีก ซึ่งเป็นร้านที่ใหญ่อีกแห่งหนึ่งในจังหวัดมหาสารคามนะคะ เราก็มาเจอไม้แหย่แย้ค่ะทุกคนนี่คือไม้แหย่แย้ของแท้เลยนะคะ กำลังมีหน่อใหญ่เลยค่ะ เขาก็จะปลูกไว้ข้างๆกับศาลพระภูมินะคะ ซึ่งอยู่หน้าร้านค่ะ ถือว่าเป็นไม้มงคลประจำ หน้าร้านเลยนะคะทุกคน ไม้แหย่แย้สวยงามมากค่ะ ดูหน่อใหญ่มากเลยค่ะทุกคน เขาปลูกใส่กระถางใหญ่ ร้านนี้นะคะ ชื่อร้านชานนท์ค่ะ เป็นร้านขายส่งแล้วก็ร้านขายปลีกนะคะ กิกกี้มาเห็นไม้มงคลชนิดนี้นะคะ ซึ่งมีชื่อว่าไม้แหย่แย้ค่ะ